ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านปั้นแป้งนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะทุกคน
It's Tabby.
ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นชาพีชนะคะ ชาพีชจะมีแบบรสชาติกลิ่นหอมของพีชนะคะ แล้วก็จะทำให้ผ่อนคลายนะคะ ตัวนี้ ลองชิม เป็นไงแบบลองดมดมดูหอมไหม
หอมมากครับหอมมาก
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เค้กมาแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราสั่งเค้กมาประมาณสี่อย่างนะคะ เค้กตัวนี้นะคะ จะเป็นเค้กมันหวานญี่ปุ่นค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ จะมีแค่บางช่วงเท่านั้นค่ะ จะมีแค่ช่วงพฤศจิกายนจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าทางทางร้านนะคะจะสั่งมาจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะก็จะมีรสชาติหวานของของมันหวานนะคะ ส่วนตัวเนื้อเค้กตัวเนื้อเค้กจะนุ่มค่ะ แล้วก็จะไม่ค่อยหวานนะคะ ตัวนี้ชอบมากเลยค่ะ ตัวนี้อร่อยมากค่ะ ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็น signature ของร้านเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นอ่า shortcake สตรอเบอรี่นะคะ ตัวเนื้อเค้กจะมีความคล้ายๆกับมันหวานญี่ปุ่นเมื่อกี้เลยค่ะ เนื้อเค้กจะนุ่มเหมือนกันค่ะ แล้วเค้กที่นี่จะไม่ค่อยหวานเลย ส่วนใครที่แบบกลัวอ้วนเค้กที่นี่คือแบบตอบโจทย์ทุกคนเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นเค้กสตรอเบอรี่ก็จะแบบมีความหวานหอมเปรี้ยวตัดกันพอดีเลยค่ะ ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นพานาคอตต้านะคะ ตัวตัวนี้จะเป็นแยมสตรอเบอรี่ด้านบนนะคะ ตัวข้างล่างจะเป็นอ่าพุดดิ้งนมค่ะ จะมีความ ดึงๆนิดนึง แล้วก็จะมีเนื้อสตรอเบอรี่ด้านบนค่ะนี่ นะ ค่ะส่วนมาถึงตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นบลูเบอรี่ชีสเค้กค่ะ จะเป็นเนื้อชีสนะคะ แล้วก็จะมีแยมบลูเบอรี่ราดด้านบนนะคะ แล้วเขาก็จะโรยเป็น crumble ค่ะตัวนี้ อร่อยมาก ตัวนี้ก็อร่อยมาก อร่อยทุกตัวเลย ก็จะมีบลูเบอรี่ด้านบนด้วยค่ะ
Wait. It's Tabby.
ครับสำหรับคนที่อยากมาร้านนะครับ มาได้ที่
ร้านนะคะจะตั้งอยู่ที่ซอยบ้านกอก สี่สิบ สามารถมาทางค่ะมาเส้นมอภาคก็ได้ หรือจะมาทางเส้นมขอตรงหอการก็ได้นะคะ ส่วนใครที่อยากสอบถามหรือติดต่อกับทางร้านหรือสนใจที่จะสั่งเค้กหรือจะดูเมนูอะไรล่วงหน้าของที่ร้านจะมีลงไว้นะคะ ก็ติดต่อมาที่เพจร้านได้เลยนะคะ จะขึ้นให้ตรงนี้นะคะ
นี่ครับ
ตรงนี้ค่ะ
Wait.
ค่ะ พวกเราก็
It's Tabby.
ขอจะเสนอการรายงานเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบาย